สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับผม คราวที่แล้วเราเล่นไปถึง stage ที่ 4 นะ ทีนี้เป็น stage ที่ 25 นะครับเฮ้ยสลิกนะครับ ตอนนี้เราจะเล่นเป็นตัวนี้แล้วนะJD นะครับ ไปเลย ลุย ว้าว แล้วก็ มา เจอบาราคูด้า เดี๋ยวสักหน่อยเราก็จะจัดการบาราคูด้าได้ครับ นี่ มีทูน่าด้วย ตอนนี้ก็เล่นใจเย็นๆไปก่อนนะครับ นี่ปึ๊บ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 
Feeding frenzy.
ว้าว
Feeding frenzy. Double frenzy.
ต้นทองต้นทอง บาราคูด้าได้แล้วบาราคูด้าได้แล้ว แต่ปลาทูน่ายังไม่ได้นะครับ อุ๊ย เกือบ
Double frenzy.
อ้าวสกูโบนัสนะครับโอ้
Double frenzy.
ต้องใจเย็นๆนะ ได้ชิลแล้วโอเคไม่กลัวทีนี้
Feeding frenzy. Double frenzy. Double frenzy.
เกือบโดนทูน่ากินนะครับ
Double frenzy.
มาแล้วทูน่าได้แล้วเว้ย มาเลยอ้วนปั๊บ กินตัวสีทองไม่ทันนะเมื่อกี้ โอ้เมา เจอแมงกะพรุนเข้าไปเมาครับ <laughs> มึน ไม่ใช่เมา มึน มึน ไม่มึน ไป เราจะไปหาปลาวาฬกัน ไอ้ ตาไว หลบก่อน โอ้ย โดนมันกินไปก่อนนะครับ ในจอ อ่ะ ค้าง ไปแล้ว ค้างครับผม <laughs> มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ เมื่อกี้ค้างนะครับ มาแล้ว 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 <laughs>
Feeding frenzy.
นี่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  เราต้อง รีบปึ๊บ กินไข่มุกเยอะๆก็โตไวเหมือนกันนะ <laughs> โอ้ยมึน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 
Feeding frenzy. Double frenzy.
ยังกินทูน่าไม่ได้นั่นไง
Feeding frenzy.
เจอพอยซันแล้วก็เข้าปากปลาวาฬเลย <laughs> เอ้า <laughs>
Feeding frenzy.
โอ๊ยทูน่าทูน่าต้องมีทูน่าก่อน ไม่เข้าเลย โอ้ผมจะไปหาตัว S <laughs> ไปหาชิว โอเวอร์เลยเห็นไหม